วิธีย้าย Line จากเครื่องเก่าไปเครื่องใหม่แชทไม่หายนะครับทำอย่างไรถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย สวัสดีครับ AoR DIMy ครับวันนี้นะครับเรามาย้ายข้อมูล Line นะครับจาก Android เครื่องเก่านะครับไปที่โทรศัพท์ Android เครื่องใหม่นะครับสำรองข้อมูล Line เครื่องเก่าก่อนนะครับเข้าไปที่ Line ครับแล้วเข้าไปที่ตัวฟันเฟืองด้านมุมขวาบนนะครับ เสร็จแล้วเรากดที่สำรองข้อมูลครับ ตัวนี้นะครับนี่เครื่องนี้คือสำรองข้อมูลแล้วนะครับเรากดที่สำรองข้อมูลไว้ตัวนี้ต้องกรอกเมลเข้าไปนะครับเราถึงจะสำรองข้อมูลได้อย่างนี้ เสร็จแล้วเราออกมาครับไปที่ QR code ครับ QR code สำหรับการโอนย้ายนะครับเข้าไปที่ Line เครื่องใหม่นะครับ เสร็จแล้วเข้าสู่ระบบครับ เสร็จแล้วเราเข้าสู่ระบบด้วยวิธีการสแกน QR code นะครับ เสร็จแล้วเรากดสแกน QR code เลยครับ กดอนุญาตครับ โอเคอนุญาตนะครับอนุญาตขณะใช้แอปแล้วก็ เอากล้องมาส่องที่ตัว QR code ของตัวเครื่องเก่านะครับ เครื่องเก่าก็จะมี pop-up ขึ้นมาว่าคุณเป็นผู้สแกน QR code นี้หรือไม่นะครับติ๊กใช่นะครับแล้วติ๊กดำเนินการต่อครับเสร็จแล้วเราปลดล็อกเครื่องนะครับ อีกเครื่องหนึ่งก็จะเข้าสู่ระบบแล้วนะครับกดเข้าสู่ระบบเลยครับ เสร็จแล้วก็ให้เลือกบัญชีนะครับกดอนุญาตนะครับแล้วเลือกบัญชี Gmail ของเรานะครับที่เราสำรองข้อมูลไว้ แล้วกดเรียกคืนประวัติการแชทครับ กดตกลงครับ เครื่องก็จะเรียกคืนประวัติการแชทและข้อมูลทั้งหมดนะครับ ผ่านบัญชีเมลของเรานะครับที่เราสำรองข้อมูลไว้นะครับ เรากดดำเนินการต่อเลยครับ จะซิงข้อมูลไปที่บัญชี Gmail นะครับแล้วเครื่องก็จะดึงข้อมูลทั้งหมดกลับมานะครับโอเค กดเปิดการตั้งค่าครับ กดอนุญาตครับ กดอนุญาตอีกทีครับ ตอนนี้ Line ของเครื่องเก่ามาอยู่ที่เครื่องใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูซิว่าแชทยังอยู่ไหม นี่นะครับ แชทยังอยู่ครบเลยนะครับเป็นไงบ้างครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องAoR DIMy ด้วยนะครับ